สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนี้มีนิยาย by คณิดา ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังนิยาย และจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด คณิดา ผู้เขียนและผู้บรรยาย ขอเชิญคุณผู้ฟังมาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นิยายเสียงสนุกๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ภพลิขิตตอนที่ 19 เมื่อหมอกยามเช้าเริ่มจางลง แสงสีอำพันยามสายเริ่มสาดส่อง จนสามารถมองเห็นภูมิทัศน์รอบข้างได้ชัดเจนขึ้นตามลำดับ มานพถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเป็นคนสุดท้ายโดยกำนันเฒ่า เพื่อทำธุระส่วนตัวและกินมื้อเช้าที่ลูกหาบจัดเตรียมไว้ให้ตั้งแต่ฟ้าสาง เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นกลุ่มของมานพก็แยกตัวออกมานั่งปรึกษากัน ถึงเรื่องแผนการเดินทาง กำนันเอ่ยขึ้นช้าๆ ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เสบียงของเราเหลือไม่มากแล้วนะนาย คนเพิ่มขึ้นอีกตั้ง4 คน แต่เสบียงมีเท่าเดิม อาหารที่เตรียมมา น่าจะอยู่ได้อีกไม่กี่มื้อ เขาหันไปมองมานพกับนาวินก่อนพูดต่อ เราจะให้คนพวกนั้นเดินทางกลับกันไปก่อนดีไหมล่ะนาย ยังไม่ทันที่ใครจะตอบ เสียงของณชรินก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ทำให้ทั้งสองหนุ่มต้องหันมามอง พวกฉันสองคนจะต้องไปด้วยนะ จะไล่ใครกลับก็ไล่ได้ แต่ฉันกับยายขวัญต้องไปด้วยณชรินและขวัญอุมาเดินเข้ามานั่งล้อมวงอย่างคุ้นเคย มานพหลบตาขวัญอุมาทันที เขารู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เขาจำได้เลือนรางว่าเคยพบภาพแบบนี้มาก่อน และยิ่งเห็นหญิงสาวเข้ามานั่งอยู่ข้างๆความรู้สึกผิดที่เคยให้สัญญาไว้กับเด็กหญิงคนหนึ่งในความฝันก็พลันย้อนกลับมา
นอกจากเธอเราจะไม่มองใครอีกเลย
เด็กผู้หญิงผมเปียในความฝัน ผู้เป็นรักแรกในวัยเยาว์คนที่เขาตามหามาตลอดชีวิต ตอนนี้ความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่า คนที่อยู่ตรงหน้าคือเธอ แต่จะให้เขายึดขวัญอุมา มาเป็นตัวแทนของคนในความทรงจำที่เลือนราง ก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเธอเลย นาวินหันมาสะกิดมานพแล้วกระซิบเบาๆข้าก็คิดว่าเราควรให้สกลกับนายกำพลพาพวกกลับไปก่อน ยิ่งคนเยอะข้าว่ามันจะยิ่งมากความอีกอย่างข้าทนเห็นโฉมหน้าทาสในหนังย้อนยุคของแม่หญิงคนนั้นไม่ไหวแล้วว่ะ ทั้งสงสาร ทั้งสมเพชแต่ก็ไม่รู้จะช่วยเธอได้ยังไง สายตาทุกคู่หันไปมองนารีรัตน์ ร่างของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เธอแต่งหน้าจัดขึ้น ดูก็รู้ว่าเพื่อปกปิดร่องรอยนั้น ขวัญอุมาหันไปเห็นเข้าก็ใจหาย เผลอยื่นมือไปจับแขนมานพไว้แน่น โดยลืมไปว่ายังมีณชรินกับนาวินนั่งมองอยู่ เป็นอะไรยายขวัญ ทำไมทำหน้าเหมือนเห็นผีเลย ณชรินถามขึ้น เมื่อคืนฉันเห็น เออ หล่อนพูดตะกุกตะกัก มานพจึงพูดแทนด้วยเสียงเรียบเมื่อคืนขวัญเจอพวกมาโซคิสกับซาดิสโดยบังเอิญ นัชรินเบิกตากว้างแล้วนายรู้ได้ยังไงยายขวัญบอกเหรอหรือว่าสองคนนี้พากันไปถ้ำมองโดยไม่ชวนฉันไปด้วย คำพูดของนัชรินทำให้ขวัญอุมาแก้มแดงจัดนี่เธอรู้ด้วยเหรอขวัญอุมาถามเพื่อนสาวอย่างแปลกใจในที่นี้มีใครไม่รู้บ้างพี่ชายของเธอเล่นลากแม่นั่นเข้าป่าตลอดเวลาที่มีโอกาส นาวินเสริมอ้าวนายยอดชายน่ะเหรอเป็นพี่ชายของคุณขวัญหรอกหรือครับ เห็นเขาประกาศลั่นว่าเรื่องระหว่างเขากับหญิงสาวคนนั้นต้องเป็นความลับเพราะอะไรคะลุงณชรินถามเสียงขึงขังเพราะเขาบอกว่าคุณขวัญกับเขาเป็นคู่มั่นกันนะสิครับขวัญอุมากับณชรินต่างรีบเอามือทาบอกอย่างพร้อมเพรียง เขาพูดแบบนั้นจริงๆหรือคะแน่ใจนะว่าไม่ได้ฟังผิดแน่ใจสิถ้าไม่เชื่อกำนันจะเรียกคนอื่นมาถามดูก็ยังได้ แกทำท่าจะหันไปเรียกลูกหาบแต่ขวัญอุมารีบห้ามไว้ณชรินสบตาเพื่อนรักก่อนพูดเสียงหนักแน่นเอาแล้วสิขวัญทีแรกฉันก็นึกว่าแค่คิดไปเองที่เห็นนายยอดชายเข้ามากระแสะเธอแต่แบบนี้มันชัดเจนมากคนอะไรขนาดเป็นญาติกันยังคิดอกุศลได้ขนาดนี้เธอต้องระวังตัวให้มากนะขวัญอุมาพยักหน้ากำมือแน่น ลุงกำนันคะช่วยบอกลูกหาบให้คอยกันท่าไม่ให้นายนั่นเข้ามาใกล้ยายขวัญได้อีกนะคะเพื่อนของรินไม่ใช่คู่มั่นของใครที่เห็นอยู่นี่ต่างหากสามีภรรยากำลังตามหาลูกกันอยู่ณชรินบุ้ยปากมองที่แขนของขวัญอุมาที่ยังจับอยู่กับมานพ ทำให้ขวัญอุมาต้องรีบดึงมือกลับอย่างเขินอายการสนทนาหยุดลงเมื่อมีคนเดินเข้ามาเพิ่ม นายกำพล นายเดชา ยอดชายและพรานนำทางเดินตรงเข้ามานั่งอย่างพร้อมเพรียงยอดชายเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟังแล้วครับ ต่อไปนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเองคุณทั้งสองคนกับพรานนำทางควรจะเดินทางกลับกันได้ส่วนลูกหาบถ้าพรานไม่ว่าอะไรผมจะขอจ้างให้เดินทางไปกับเราด้วยทุกคนในกลุ่มของมานพถึงกับมองหน้ากันอย่างตกตะลึง จากที่เตรียมไล่คนกลับกลายเป็นว่าดันถูกไล่กลับเสียเอง อะไรกันคะคุณลุง ลุงคุยกับพรานเฉยแล้วล่ะ หมู่บ้านพิสดารที่หนูกำลังจะไปกันน่ะ แกบอกว่าเคยไปมาแล้วเรื่องนำทางคงไม่มีปัญหาอะไรฉะนั้นเราควรจะไปกันเองคนอื่นไม่ควรต้องเสี่ยงด้วยจริงไหมลูกขวัญพรานเฉยหันมาร่วมเสริม ถูกต้องที่สุดครับนายถ้าไอ้จ่อยมันเคยไปไอ้เฉยก็เคยไปเหมือนกันแหละคำพูดนั้นทำให้กำนันหันขวับไปมองนี่เองเป็นพรานป่าไหนกันถึงได้รู้จักชื่อของข้าทั้งที่ไม่มีใครเคยเรียกมาหลายสิบปีแล้วพรานเฉยยิ้มเยาะข้าจะเป็นใครไปได้ก็ตอนพ่อของเองพาคนไปล่าขุมทรัพย์ที่หมู่บ้านนั้นพ่อก็พาข้าไปด้วย ไปพร้อมกับเองนั่นแหละโธ่ หำเป็นจำข้าไม่ได้พอผ่านเหตุการณ์ตอนนั้นมาป่าบนก็มีกำนันเจ้าเล่ห์ป่าล่างก็มีคนที่ทั้งดูดีและหล่อกว่าคือข้าไงพรานเฉยยังไงล่ะถ้าเองเคยรู้อะไรมาข้าเองก็รู้เหมือนกันฉะนั้นตอนนี้มีข้าอยู่แล้ว เองก็หมดความหมายกลับไปดูหมอไปเป็นเจ้ามือไฮโลต่อเถอะอย่ามาหลอกใครที่นี่อีกเลยไอ้จ่อยเอ้ยทุกคนต่างย้อนนึกถึงเรื่องราวที่กำนันเคยเล่าไว้ตั้งแต่แรกพบกัน และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพิสูจน์ความจริงได้แล้วขวัญว่าคุณลุงควรจะกลับไปนะคะส่วนขวัญกับลุงกำนันและทุกคนที่มาด้วยกันตั้งแต่ต้นเราจะไปช่วยลูกแก้วกันเองค่ะนายกำพลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นอย่างพยายามควบคุมอารมณ์ ลุงจะปล่อยให้ผู้หญิงไปกับเพื่อนผู้ชายแบบนี้ไม่ได้ถ้าใครรู้เข้าหนูจะเสียหายได้นะลูกแล้วลุงเองก็ห่วงความปลอดภัยของคนอื่นๆที่ไม่ควรเดือดร้อนกับเรื่องในครอบครัวของเรา ณัชรินพูดขัดขึ้นคนอื่นที่ไหนกันคะ สองคนนี้เป็นแฟนกันมาตั้งเป็น10 ปีแล้วส่วนรินกับคุณผู้กองก็เป็นเพื่อนสนิทกันเชื่อใจและไว้ใจได้แน่นอนค่ะเมื่อคืนเสียงโหยหวนมันดังมากจนรินนอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดไหนผสมพันธุ์กันเสียงมันคงเจ็บน่าดูรินกับขวัญเดินไปแอบดูทนดูไม่ไหวจริงๆต้องรีบกลับ กลัวจะเฆี่ยนตีกันตายเสียก่อนรินว่าการเดินทางกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กับทหารพรานสุดหล่อยังปลอดภัยกว่าแน่นอนค่ะยอดชายหน้าซีดเผือดถึงกับพูดไม่ออกอะไรกันครับน้องรินพี่ไม่เข้าใจเรื่องที่พูดเลย นายกำพลที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนักถึงกับอึ้งไป ก่อนจะเปลี่ยนท่าทีอ้าวทั้งสองคนเป็นแฟนกันหรือแบบนี้ก็น่าจะพามาแนะนำให้ลุงรู้จักก่อนสิเห็นไหมทำให้ลุงเข้าใจผิดหมดงั้นก็ดีเลยถ้าอย่างนั้นก็เดินทางไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ ไปกันหลายคนจะได้ช่วยเหลือกันได้แต่ถ้าจะให้ลุงกลับก่อนลุงไม่ยอมแน่เสียน้องชายไปแล้วทั้งคนลุงจะไม่ยอมเสียหลานสาวคนเดียวไปอีกแน่ๆขวัญอุมาได้แต่นิ่งเงียบส่วนมานพก็ปั้นสีหน้าไม่ถูก ผู้กองนวินพูดตัดบทขึ้นไปกันหมดก็ได้แต่ตอนนี้เสบียงเรามีจำกัดนะครับพรานเฉยพูดแทรกทันที เรื่องเสบียงไม่มีปัญหาผมให้ไอ้เข้มกับนายสกลไปโกยมาจากหมู่บ้านโจรแล้วล่ะอีกเดี๋ยวก็คงจะกลับมาพร้อมข้าวปลาอาหารแห้งอย่างเหลือเฟือไอ้โจรพวกนั้นน่ะอยู่กันเป็นสิบมันต้องมีทั้งข้าวสารอาหารแห้งไหนจะของที่มันปล้นของพวกเราไปด้วยไม่ต้องกังวลเรื่องง่ายๆแบบนี้หรอกครับและก็เป็นจริงอย่างที่พูดเพราะอีกครู่หนึ่งสกลกับนายเข้มก็กลับมาพร้อมกับเสบียงพรุงพรังเต็มสองมือกำนันนั่งหนวดกระดิกยอมรับว่าตอนนี้เขาโดนพรานเฉยลบเหลี่ยมเข้าอย่างจัง หลังจากที่ทุกคนตกลงร่วมกันได้แล้วว่าจะเดินทางไปให้ถึงจุดหมายพร้อมกันโดยไม่มีใครแยกตัวออกไปสองพรานเฒ่าก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งในการถกเถียงกันเกี่ยวกับเส้นทางตามที่อยู่ในแผนที่โบราณฉบับนั้นเมื่อได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วทั้งคู่จึงเรียกทุกคนมารวมตัวกัน แล้วอธิบายถึงเส้นทางที่พวกคณะทั้งหมดอาจต้องเผชิญในการเดินทางครั้งนี้ตามความทรงจำที่กำนันและพรานเฉยพอจะนึกออกได้ว่าเคยประสบพบเจออะไรกันมาบ้าง ก่อนออกเดินทางทุกคนต่างก็สังเกตเห็นว่าสองพรานเฒ่าสั่งให้สมุนช่วยกันตัดกระบอกไม้ไผ่หลายอันใช้เชือกมัดเป็นพวงแล้วหอบหิ้วติดตัวไปด้วยกำนันหันมาบอกทุกคนด้วยน้ำเสียงจริงจังป่าข้างหน้าต้นไผ่หายากกระติกน้ำที่พวกเรามีอยู่อาจไม่พอใช้ในเส้นทางข้างหน้าพวกนายเห็นเขาลูกที่ขวางหน้าเราอยู่นั้นไหมเราต้องข้ามไปอีกฟากให้ได้ถึงจะสามารถเดินทางต่อไปอีกได้ผู้กองนาวินหันมามองนายกำพลก่อนกล่าวเสียงเรียบแน่ใจนะคุณกำพลว่าจะไปด้วยกันจริงๆถ้าเดินทางไม่ไหวคุณจะต้องหาทางกลับไปเองนะพวกเราไม่มีทางกลับมาส่งได้แน่นอนนายกำพลพยักหน้าสูดหายใจลึกเตรียมพร้อมกับคำตอบผมแน่ใจครับผู้กองถึงผมจะแก่แต่ก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอการเดินป่าเดินเขาเป็นกิจกรรมที่ผมชอบมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้วครับสบายใจได้ที่เห็นอ้วนๆนี่เพราะช่วงหลังๆต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยกินแต่ชีสกินแต่ขนมปังถึงได้อ้วนฉุจนแม้กระทั่งลูกขวัญยังจำไม่ได้ขวัญอุมายิ้มจางๆแต่ก็ไม่ได้เอ่ยหรือเล่าว่าต้นเหตุเป็นเพราะอะไรเพราะเกรงว่าทุกคนจะพากันตื่นตกใจไปเสียอีก เมื่อทุกอย่างพร้อมผู้กองนาวินจึงกล่าวขึ้นถ้าอย่างนั้นเราก็ออกเดินทางกันได้แล้วเนอะรีบออกไปจากตรงนี้ก่อนที่ไอ้พวกโจรป่าจะย้อนกลับมา หลังจากนั้นไม่นานคณะก็เริ่มออกเดินทางเป้าหมายของการเดินทางช่วงนี้คือการข้ามเทือกเขาสูงที่ทอดยาวขวางหน้าไปให้ได้เสียก่อนโดยต้องหาทางลัดเลาะตามทางด่านสัตว์เพื่อข้ามไปยังอีกฟากหนึ่งตลอดระยะเวลาประมาณ3 ชั่วโมงเห็นจะได้สองพรานเฒ่าก็พาทุกคนเดินลัดเลาะไปตามทางแคบๆที่บรรดาสัตว์ป่าน้อยใหญ่พากันใช้เป็นทางสัญจรแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งทั้งสองก็หยุดเดิน แล้วเริ่มโต้เถียงกันขึ้นอีกครั้งพรานเฉยพูดเสียงดังอย่างไม่สบอารมณ์ข้าบอกเอ็งแล้วว่าต้องเลี้ยวขวา เอ็งก็รั้น แล้วไหนล่ะลำธารของเอ็งเห็นจะมีก็แต่ทางรกๆเดินเข้าพงเข้าป่าเสียเวลาเปล่าเฮ้อกำนันแย้งกลับทันควันข้าจำได้น่ามันทางนี้แน่นอนไม่มีผิดหรอกไอ้เฒ่าปากเสียพูดจบเขาก็ทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นหวังจะใช้เวลานั่งทบทวนเส้นทางอีกครั้งพรานเฉยมองไปรอบๆแล้วบ่นเสียงเข้มดูสิวะยิ่งเดินไปป่าก็ยิ่งหนาขึ้นทางด่านมันก็มาสิ้นสุดเอาตรงนี้ถ้าจะเดินต่อได้มันก็ต้องมุดดินไปเท่านั้นแหละ ว่าแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งเช่นกันเมื่อเห็นว่าสองผู้นำยังตัดสินใจกันไม่ได้ทุกคนจึงพากันนั่งพักรอคำตอบอย่างเงียบๆอากาศไม่ได้ร้อนจัดแต่กลับอบอ้าวจนเหงื่อไหลท่วมตัวกันทุกคนมานพหันไปทางกำนันแล้วเอ่ยขึ้นพักหาอะไรกินกันก่อนเถอะครับกำนันนี่ก็บ่ายกว่าๆแล้วน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเป็นห่วงหลังจากเห็นว่าทุกคนเริ่มอิดโรยกำนันถอนหายใจแรงๆก่อนกล่าวอย่างไม่สบายใจฉันว่าน่าจะหลงทางแล้วละนายถ้าเรามาถูกทางแล้วก็เดินจากจุดพักไม่เกิน2 ชั่วโมงก็ต้องเจอลำธารสายใหญ่ตัดขวางหน้าเราอยู่แต่นี่เราเดินมากัน3 ชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นมีแม้แต่น้ำสักหยดพรานเฉยพูดพลางหันไปมองค้อนให้อีกคนอย่างไม่สบอารมณ์เมื่อได้ยินเช่นนั้นมานพและนาวินก็นั่งลงข้างๆสองพรานเฒ่าพยายามสอบถามถึงเส้นทางที่สองคนกำลังค้นหากันนายทั้งสองก็คงรู้อยู่แล้วว่าเทือกเขาสูงชันที่เราเห็นอยู่นี่น่ะไม่มีเส้นทางไหนเลยที่เราจะปีนข้ามไปได้แน่นอนแต่ฉันกับไอ้เฉยต่างก็จำกันได้ว่าตอนนั้นไอ้ป่องก็ไอ้คนที่สติไม่ดีคนที่ฉันเคยเล่าให้ฟังคราวก่อนพอมันเดินมาถึงแถวๆนี้แหละแล้วก็พาพวกเราเดินทะลุเทือกเขาแล้วก็ไปโผล่อีกฟากหนึ่งได้อย่างไม่ลำบากอะไรเลยขวัญอุมาที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับกำนันเอ่ยถามด้วยความสนใจเดินทะลุไปเหรอคะลุงทะลุแบบไหนกันคะกำนันตอบพลางหยิบเศษไม้มาขีดขีดเขียนเขียนลงที่พื้นดินตรงหน้าก็ไม่ได้แบบว่าหายตัวไปหรอกครับนายผู้หญิงมันเป็นทางที่มีน้ำไหลผ่านทะลุถึงกันระหว่างป่านี้กับอีกฟากหนึ่งของภูเขาถ้าไม่มีต้นไม้หนาๆขึ้นมาบดบังไว้แบบนี้เราก็จะมองเห็นว่าภูเขาไม่ได้เป็นลูกเดียวกันไม่ได้เป็นแนวยาวจนสุดลูกหูลูกตาแบบที่เห็นอยู่แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีสองลูกหรือมากกว่านั้นที่ยอดของมันเอ็นพิงกันจนด้านล่างเกิดเป็นช่องคล้ายอุโมงค์ทีนี้เราก็แค่เดินลัดเลาะไปตามทางมุดผ่านช่องนั้นแหละจนไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งได้สบายๆพรานเฉยเสริมขึ้นอย่างมั่นใจแต่ว่าป่าตอนนี้น่ะมันรกทึบเกินไปพวกเรามองไม่ออกว่าไอ้ยอดไหนที่มันพิงกันและมีช่องให้พวกเราลอดผ่านไปได้มีอยู่ทางเดียวก็คือเราจะต้องหาลำธารให้เจอเท่านั้นครับ หลังจากทุกคนรับประทานอาหารมื้อเที่ยง ซึ่งมีข้าวสวยกับเนื้อแห้ง ที่เตรียมมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเสร็จสองพรานเฒ่า ก็ยังคงถกเถียงกันไม่จบ เรื่องทิศทางที่จะต้องพาคณะออกเดินทางไปยังจุดหมาย ข้าว่าทางขวานะ เฮ้ยข้าจำได้ว่าทางซ้าย ไอเด็กที่จำไม่ได้ว่าใช้มือไหนกินข้าว มือไหนล้างก้นอย่างเองน่ะ มันจะไปรู้ดีกว่าข้าได้อย่างไรกันวะกำนันตวาดพรานเฉยเสียงลั่น จนคนในกลุ่มหันมามองกันอีกรอบ อย่าเถียงกันเลยครับ ผมคิดว่าเราคงมากันถูกทางแล้วล่ะ เสียงหนึ่งขัดขึ้นกลางวงสนทนา ก่อนจะมีมือหนึ่ง ยื่นส่งบางอย่างต่อๆกันมาจนถึงมือกำนัน เมื่อเขาเพ่งดูก็อุทานออกมาทันที เปลือกหอยอ้อใครเจอมันเข้า เจออยู่ตรงไหนกัน ผมเองครับ เปลือกหอยมันก็ควรจะอยู่ในน้ำไม่ใช่หรือครับ และผมก็เจอมันอยู่ตรงที่เรานั่งกันอยู่นี่แหละครับ กำนัน ผู้กองนวินพูด พลางใช้มีดเดินป่าขุดคุ้ยหน้าดิน เมื่อเปิดผิวหน้าดินขึ้น ก็พบว่ามันเป็นตะกอนหินปนทราย และมีเศษเปลือกหอยอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อสองเฒ่าเห็นเช่นนั้น ก็หันมามองตากันด้วยความแปลกใจ พยายามรื้อฟื้นภาพของลำธารสายนั้น ที่เคยเห็นเมื่อในวัยเด็ก แล้วในที่สุดพรานเฉยก็สั่งให้ไอ้เข้มลงมือใช้มีดฟันเถาวัลย์หนาๆตรงหน้าทันที เพื่อเปิดทางให้ทุกคนได้เดินออกจากทางด่านสัตว์ได้สะดวก อีกเพียงไม่ถึง5 นาที มีดเดินป่าในมือของไอ้เข้มลูกสมุนของกำนันก็ทำหน้าที่ในการถากถางต้นไม้ขนาดเล็ก และเถาวัลย์ที่มีขนาดเท่าข้อมือ ซึ่งพันกันหนาแน่น ราวกับเป็นตาข่ายยักษ์ที่ขวางทางอยู่ จนขาดและเปิดออกเป็นช่องทางออกไป ด้วยพละกำลังที่ดูแข็งแรงผิดธรรมชาติของชายผู้นั้น ระยะทางเพียงแค่10 เมตร ที่ป่าตรงหน้าถูกถางออกไป กลับสามารถพาทุกๆคนมาโผล่ในสถานที่ที่ทำเอาขนลุกไปทั้งร่าง กำนันถึงกับยิ้มกว้างออกมาทันที เมื่อภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้น เป็นสิ่งที่เขาเฝ้านึกถึงมาตลอดเวลาที่เดินทางมา เส้นทางที่กว้างประมาณ5 เมตร ยาวตรงดิ่งไปยังเทือกเขาสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า โดยมีต้นไม้สองฝั่งเอ็นลูกเข้าปกคลุมเป็นแนวยาวราวกับถนนที่ลอดผ่านอุโมงค์ที่สร้างจากต้นไม้ขนาดยักษ์ พื้นดินที่ปกคลุมด้วยตะกอนหินเล็กๆและทรายจำนวนมาก ทำให้รู้ได้อย่างแน่ชัดว่า พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นเส้นทางที่มีน้ำไหลผ่านมาเป็นเวลานาน เป็นอีกครั้งที่ขวัญอุมาเผลอใช้มือเกาะกุมแขนของมานพด้วยความลืมตัว เราจะได้เจอลูกแล้วรอแม่ก่อนนะ ลูกแก้วของแม่ เธอพึมพำเบาๆ ราวกับจะพูดกับตัวเอง แต่เสียงนั้นกลับเข้าไปถึงหัวใจของชายอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ ฉันจะไม่ยอมให้เธอพรากแก้วตาไปจากฉันอีก ขวัญอุมา มานพกระซิบด้วยน้ำเสียงจริงจัง มันเป็นคำพูดแรกที่เขาพูดกับเธอตลอดทั้งวัน หลังจากเก็บความเงียบมาเนิ่นนาน ไม่มีทาง ทั้งลูกแก้ว ทั้งนาย ฉันจะไม่มีวันยอมเสียไปทั้งคู่นั่นแหละจำไว้นะ นายนพ ขวัญอุมากระซิบกลับ ดวงตาเธอวาววับราวกับแม่เสือสาว เธอกระชับแขนของชายหนุ่มแน่นขึ้น ไม่สนใจว่าสายตาหลายคู่กำลังจ้องมองอยู่หรือไม่